เคยสังเกตอาการกันไหมคะเวลาที่เราเป็นแผลแล้วแผลของเราหายช้ามีน้ำเหลืองซึมออกมา หลายๆคนก็มักจะบอกกับเราว่าเราเป็นน้ำเหลืองไม่ดีน้ำเหลืองเสียบ้างละ แล้วอยากรู้กันไหมคะว่าเรามีวิธีการรักษายังไงตามไปดูกันเลยค่ะ อาการของกลุ่มโรคน้ำเหลืองเสียอาจมีสาเหตุจากการใช้ชีวิตและพฤติกรรมกระตุ้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารที่มีพิษสะสมมากๆหรือการทานอาหารย่อยยากการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอการเคลื่อนไหวร่างกายที่น้อยเกินไปหรือการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีพิษสะสมเป็นเวลานานนอกจากนี้ยังรวมไปถึงการติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียและเชื้อราด้วยนะคะ ในทางการแพทย์แผนไทยนะคะจะนิยมใช้สมุนไพรในการรักษาและสำหรับใครนะคะที่เป็นโรคนี้อยู่ไม่ต้องตกใจไปนะคะโรคน้ำเหลืองเสียสามารถรักษาได้โดยเริ่มจากการแก้น้ำเหลืองเสีย ปรับน้ำเหลืองและเพิ่มภูมิคุ้มกันค่ะ และสมุนไพรที่ใช้ในการรักษามีมากมายเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นหัวข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้ใช้ในการรักษาโรคผิวหนังผดผื่นคันกากเกลื้อนผิวหนังอักเสบใช้ ข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้นะคะ สมุนไพรตัวที่2เหงือกปลาหมอ ไม่ต้องไปจับปลาหมอกันมานะคะเพราะมันคือเจ้านี่ค่ะ เป็นสมุนไพรที่ใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อก่อโรคบริเวณผิวหนังหลายชนิดด้วยกันเลยนะคะ สมุนไพรตัวที่3หญ้าปักกิ่งเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่มีฤทธิ์เย็นใช้ในการรักษาโรคผิวหนังนอกจากนี้ยังมีงานวิจัยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและมีความปลอดภัยสูงด้วยนะคะ สมุนไพรตัวที่4หัวร้อยรูตามตำรายาไทยใช้ในการรักษาบำรุงหัวใจแก้พิษประดงแก้ข้อเข่าข้อเท้าบวมนอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบอีกด้วยนะคะ สมุนไพรตัวสุดท้ายขันทองพยาบาท ไม่ใช่แบบนี้นะคะขันทองพยาบาทสามารถใช้ได้ทั้งเนื้อไม้เปลือกต้นและรากใช้ในการฆ่าพยาธิกากเกลื้อนกามโรคและน้ำเหลืองเสียแต่ต้องระวังนะคะเพราะว่าขันทองพยาบาทหากใช้ไม่เป็นเป็นพิษและทำให้เมาได้นะคะ เมื่อรู้ตัวว่าเป็นน้ำเหลืองเสียควรมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินยังไงอย่างแรกเลยนะคะหลีกเลี่ยงการทานอาหารรสจัดหวานต้องลด ทอดต้องหยุดหันมาทานอาหารที่มีไขมันน้อยและเลือกรับประทานเนื้อเท่าที่จำเป็นนอกจากนี้ควรรับประทานอาหารที่มีเส้นใยสูงๆโดยเฉพาะผักและผลไม้ที่มีสารเบต้าแคโรทีนซึ่งมักพบในผักและผลไม้ที่มีสีเขียวสีเหลืองสีแดงและก็สีม่วงนะคะ ถ้าทานหมดนี้นะคะรับรองว่าผิวดีแน่นอนค่ะ สำหรับสายปาร์ตี้นะคะช่วงนี้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนเพราะนอกจากจะทำให้สุขภาพของเราดีแล้วยังลดอาการน้ำเหลืองเสียได้ด้วยแต่หากใครมีผื่นคันปะทุขึ้นมาควรที่จะต้องปรึกษาแพทย์และเภสัชกรก่อนที่จะซื้อยามารับประทานกันเองด้วยนะคะ